วันนี้มานอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับผมมีรถสวยๆ รถดีๆ มาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า Camry 2.0G นะ All New Camry 2.0G ปี 2018 นะ สีขาวมุกหล่อๆ แบบนี้เลย เรียกว่าปรับเปลี่ยนโฉมใหม่นะ ทั้งภายนอกและภายในดีไซน์ดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลย ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะ มี Daytime Running Light นะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ขอบมุมของไฟหน้านะครับหล่อเท่แบบนี้เลย แล้วก็ไฟตัดหมอกเขาจะดูเล็กลงมากนะ แต่ให้ความสว่างได้เหมือนเดิมนะครับและโฉมหน้าก็จะโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตขึ้นนะ สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มาพบกับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะวันนี้มานอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับผมมีรถสวยๆ รถดีๆ มาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับ ด้านหลังของผมนี่เลยนะ เป็นเจ้า Camry 2.0G นะ All New Camry 2.0G ปี 2018 นะ สีขาวมุกหล่อๆ แบบนี้เลย เรียกว่าปรับเปลี่ยนโฉมใหม่นะ ทั้งภายนอกและภายในดีไซน์ดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะครับจากโฉมเก่ามาดูที่ตัวรถกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวก่อนไปดูตัวรถกันนะครับผมนะ ราคา หลังหักส่วนลดแล้วนะ คันนี้เหลือแค่ 897,000 บาทเท่านั้นเอง 897,000 ผ่อนประมาณเดือนละ 14,700 กว่าบาทนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกัน ทะเบียนสวยด้วยนะคันนี้ 9969 นะ ด้านหน้าเลยครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะ มี Daytime Running Light นะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ขอบมุมของไฟหน้านะครับหล่อเท่แบบนี้เลย แล้วก็ไฟตัดหมอกเขาจะดูเล็กลงมากนะ แต่ให้ความสว่างได้เหมือนเดิมนะครับ และโฉมหน้าก็จะโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตขึ้นนะ ตามสไตล์ All New Camry Gen นี้นะครับผม ตัวนี้เป็น 2.0G นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยมีมาให้ 2 จุดนะครับ มุมซ้ายมุมขวา นะครับผม นี่ มุมซ้ายมุมขวานะครับผม ถัดมาที่ด้านข้างล้อแม็กอลลอยขอบ 16 นิ้ว รัดยาง Bridgestone มานะคันนี้นะครับ ปี 2022 เลยนะครับ ยางค่อนข้างใหม่มากเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดู กระจกมองข้างนี่ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาในตัวนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เล็กๆมินิมอลแบบนี้เลยนะครับผม มาดูโครงสร้างด้านในกันบ้างนะครับ หัวน็อตประตูครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีไขไม่มีแกะนะครับ แผ่นเพจ นี่รถคันนี้ผลิตปลายปี 2018 นะ เดือน 11 นะครับผมคันนี้ ชึบ นี่ครับรอยอาร์คนะครับ หรือกระดูกงูนะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีซ่อมทำสีมาแน่นอนนะครับผม แอร์เย็นเฉียบเลยนะคันนี้ นะครับผมภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะ ที่กระจกมองด้านข้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของระบบ Blind Spot Monitor มาด้วยนะครับ เตือนมุมอับสายตานะ โอเค มาดูประตูด้านหลังกันบ้าง นะครับผม ด้านหลังก็จะมีม่านด้านข้างแบบนี้ครับ ตามสไตล์ Camry นี่ นะครับผมกระจกเป็นออโต้ นะครับแล้วก็ชุบแน่นอนครับ เดิมๆสวยๆคันนี้นะฮะ ราคาถูกด้วยนะ 897,000 ผ่อน 14,700 กว่าบาทนะครับผม มาดูด้านท้ายกันนะครับผมช่องเก็บสัมภาระเขาจะเป็นไงสำหรับเจนนี้ นี่ โอ้ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตขึ้นเยอะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีแม่ถึง 4 จุดเลยทีเดียวนะครับผม โอเค นะฮะนี่เปิดเข้ามานะครับด้านหลังก็ช่องเก็บสัมภาระก็ยังคงกว้างเหมือนเดิมนะตามสไตล์ Camry นะครับผม นี่ แล้วก็จะเป็นชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ด้านบน ยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างนะ เปิดให้ดูชึบ ยังใหม่ๆอยู่เลยแล้วก็ได้เป็นล้อแม็กลายเดียวกันกับตัวที่ติดรถมาเลยนะครับผม รอยยาแนวนะเดิมๆ นะครับสีไข่แบบนี้นะครับผม สวยกริบคันนี้นะครับ ใครหา All New Camry อยู่นี่เรียกว่าเรามีมาให้เลือกสรรและพอสมควรนะคันนี้สีขาวก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ของรถเราเนี่ยเป็นรถ corporate รถบริษัทมาก่อนนะครับผมส่วนมากจะมีมาเป็นสีบรอนซ์นะใครหาสีขาวนี่ต้องรีบเลยโทรเข้ามาเลยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูออปชั่นภายในกันบ้างว่าคันนี้มันต่างยังไงกับโฉมเก่า gen เก่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับผม นี่ เข้ามาด้านในครับกระจกแน่นอนไฟฟ้าทั้ง4บานแล้วก็เป็นออโต้ทั้งหมดด้วยนะครับ central lock มีมาให้ครบเลยนะฮะ นะครับผมแล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้า นะครับ Memory Seat มีให้2ตำแหน่งนะครับย้ายจากเดิมมาจากที่อยู่ตรงนี้มาตรงนี้แทนแล้วนะครับผม เบาะไฟฟ้าครับคู่หน้านะครับ ให้มาเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีระบบ traction control นะเปิดปิดฝา กระโปรงท้ายกับถังน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีโหมด Auto Off เพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะครับผม โอเคด้านข้างก็ ด้านพวงมาลัยนี่ก็เป็น Cruise Control 1 ฝั่งนะครับผมแล้วก็ Multi Function นะฮะก็ครบครันนะครับไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้มีมาครบเลขไมล์ คันนี้ 168,093 กิโลนะครับผม แล้วก็ระบบ Park Sensor นี่มีมาให้ครบเลยนะ มีมาให้ครบเลย Blind Spot มี แอร์เป็นแยกอิสระซ้ายขวานะครับผมและอันนี้ชอบมากเลยนะที่ gen ก่อนหน้านี้ไม่มีสำหรับเครื่อง 2.0G ก็คือจอทัชสกรีนนั่นเองนะครับผมกับกล้องหน้ากล้องหลังโทษทีครับ ชึบ ผมสาธิตให้ดูสักเล็กน้อย นี่ครับหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับผม โอเคถัดมานะครับกระจก มองหลังนะครับตัดแสงออโต้นะครับรวมถึงมีม่านหลังมาด้วยนะครับเวลาใส่เกียร์ถอยเขาก็จะขุบลงมา อัตโนมัติเลยนะครับผม ไฟอ่านแผนที่ครับซ้ายขวา ช่องเก็บแว่นนะครับผมแล้วก็กระจกหน้า นี่มีไฟแบบนี้ด้วยนะครับ แน่นอนครับ Wireless Charger ตัวเก่ามีตัวนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ด้านนี้ตรงหลังเกียร์ผมเข้าเกียร์ว่างชึบนี่ อยู่หลังเกียร์นะครับผม แล้วก็เบรกโฮมีมาแล้วนะครับ ตัวเก่าไม่มีมานะ แล้วก็เป็นในส่วนของ เบรกมือนะครับ ที่เป็นไฟฟ้าเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของครับกว้างพอดีกว้างมากนะครับผมแล้วก็สามารถวางมือได้สบายๆนะ ตรง แท่งตรงนี้เขาเรียกอะไรเหมือนที่ใส่ที่วางเกียร์ก็เหมือนจะสูงขึ้นมาจากตัวเดิมนะผมก็วางมือสบายนั่งสบายขับก็สบายนั่งก็สบายนะครับผมแล้วก็รูปทรงดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยจากตัวเก่านะ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคานะ 897,000 บาท ได้รถสวยๆ สีขาวด้วยนะครับผมเดิมๆแบบนี้นะฮะ อย่าไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับผมว่ารถสวยเดิมไหม ตัวนี้ฝากระโปรงหน้าครับแน่นอนระดับ Camry นะได้มาเป็นโช้คเรียบร้อยนะฝาหน้าไม่มีไขไม่มีแกะมาเลยนะครับผมเดิมๆเครื่อง clean clean สะอาดสะอาดนะครับผม น้ำมันไม่มีเยิ้มไม่มีไหลนะ รถสวยเดิมจริงนะครับผมใครหาอยู่ต้องรีบเลยนะสีขาวทะเบียน 9969 ด้วยนะครับผมทะเบียนให้ไว้เลยนะไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะครับผม นี่ สวยๆกริบๆครับฝากกันไว้ด้วยสำหรับเจ้า Camry 2.0G ปี 2018 คันนี้นะครับผมก็เป็นรถผลิตช่วงปลายปีนะเปลี่ยนโฉมมาดีนะครับผมก็ราคาดีไม่ได้เยอะมากนะครับผมผ่อนสบายๆออกรถเริ่มต้น 999 บาทนะรับประกันตัวรถได้สูงสุดถึง 2 ปี 20,000 โลเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ระบบเบรกนะครับผมนะยังไงวันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก่อนจากลาไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม